สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ หลายท่านนะคะ ก็เอ๊ะสงสัยพรรณภาหายไปไหนนะ เงียบหายไปนานเลยนะคะ เป็นเดือนนะไม่ได้ลงคลิปค่ะ พรรณภาก็เร่งทำสวนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ทำไม้นะคะ เหมือนเดิมไม่ได้ไปไหนนะคะ เพียงแค่ว่าพรรณภาไม่ได้ทำคลิปบางที ยุ่งยุ่งก็บางทีก็มัวแต่ปลูกไม้เพลินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยพรรณภาทำกระถางหกนะคะ ก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมแหละ อันนี้ก็คือโดนเขาคัดคัดไปก็จะเหลือเหลือเลือกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลูกค้ามาคัดหน้าสวนนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่อยากมาสวนนะมาได้นะ แต่ว่าต้องนัดก่อนนะคะพรรณภาก็ยังทำคือไซส์กระถางหกตอนนี้พรรณภาทำกระถางหกเนี่ยเป็นเป็นพันกระถางเลยนะคะ ตอนนี้ที่ที่มีอยู่นะ ที่มีแบ่งปันนะคะ ก็เป็นพันกระถางเลยแหละ มีให้เลือกเป็นพันกระถางเลยอ่ะเนี่ยให้ชมดูหน้าไม้ค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเนาะก็ดูหน้าไม้กันบ้าง อ่ะ ก็ทำ นี่ ก็ประมาณนี้ค่ะ เจ้าชายรัตติกาลอ่ะ ยังจะเป็นเดทินี่อะไรก็ยังทำอยู่นะคะอ่ะ มุมนี้ก็จะเป็นพันท้ายนรสิงห์พรรณภาก็ไม่ค่อยได้ทำไม้ใหม่นะคะ ย้ำว่าไม่ค่อยได้ทำไม้ใหม่ ซึ่งเราจะทำไม้ตัวเก่าของเรา ก็คือเรามีแม่พันธุ์อยู่แล้ว อันนี้สีเลิกงามลูกค้านะคะ ก็จองไว้แล้วแหละเนี่ย แต่ว่าก็ยังไม่ได้เข้ามารับนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ของพรรณภาเองนะเนี่ย เป็นลูกไม้ที่พรรณภาเคยโชว์ค่ะเนี่ย อันนี้มีจำนวนอยู่ ก็เป็นลูกไม้เหมือนกัน ลูกไม้อ่ะก็เยอะอยู่พอสมควรค่ะ อ่าตู้นี้ตู้นี้เพิ่งฟอร์มไปได้แค่หนึ่งเอ่อหนึ่งเดือนนะคะเพิ่งฟอร์มไปได้หนึ่งเดือน ก็ลูกค้ายังไม่ได้เลือกนะคะ อันนี้เป็นเพิ่งฟอร์มใหม่ ก็จะเป็นเศรษฐีเมืองชนนี่เศรษฐีเมืองชน สีเลิกงามนะคะ อ่าอันนั้นจะเป็น นารีบูรพาแล้ว หรือ เท้าลำไพนะคะ เป็นเท้าลำไพอ่ะเนี่ย ก็ ดารานพรัตน์เป็นไม้เก่านะคะ ไม้เก่าของพรรณภาเองอ่ะนี่ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ที่สวนค่ะ ลูกไม้ที่สวน พรรณภาก็ทำไม้ ไม้เดิมค่ะอ่าตัวนี้ก็ฟอร์มฟอร์มแบบได้แล้วนะคะ ตัวนี้ฟอร์มได้แล้วกำเนิดทรัพย์นี่ใครชอบใบกลม อ่า ต้นนั้นจะเป็นหลวงพ่อเจริญไม้ของอาจารย์เกรียงไกรนะคะ นี่ กำเนิดทรัพย์ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะ แต่ว่าจริงๆอ่ะ เนี่ยค่ะจะให้ชม ลูกไม้ต้นแม่จะต้องเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ต้นแม่จะต้องเป็นแบบนี้ แต่แต่นะคะ ย้ำว่าผ่าแล้วนะคะ ปลูกแล้วแล้วก็จะได้แบบนี้ <laughs> ได้แบบนี้จริงๆนะคะ จะมีรู้สึกว่าจะมีอยู่สองแม่แหละ เชื้อราขึ้นแล้วค่ะเนี่ย พรรณภาโดนลาเล่นงานแล้ว ก็คือ อ่าอันนี้จะเป็นไม้เก่าตัวนี้ลูกไม้ตัวนี้พรรณภาเคยแบ่งไปแล้วค่ะ โรสแผง ก็จะทำไม้เดิมๆนี่แหละค่ะก็จะไม้ใหม่มีเก็บเข้าไหมมีเก็บนะคะแต่ว่าก็จะตั้งแม่อยู่ อ่าตู้นี้ก็จะต้นโตหน่อยนะคะต้นนี้ตู้นี้เราก็บางทีโดนคัดไปแล้วนะคะเราก็เอามารวมกันไว้ที่ตู้นี้ อ่ะ นี่ตู้นี้ก็จะโตหน่อยนี่ รักนิรันดร์พระโมคคัลลานะนะคะใครชอบบอนกาบพระโมคคัลลานะนะโตแล้ว เศรษฐีสุพรรณ ไม้โตทั้งนั้นเลยนะคะต้นโตฟอร์มโตถ้าฟอร์มโตอย่างเงี้ยบางทีมีหน่อมีอะไรนะคะก็รอลูกค้านะคะมาเลือกค่ะ หน้าสวนนะพรรณภาก็ ตอนนี้ก็ทำตามออเดอร์นะคะ ถามว่าออเดอร์ทีเดียวเลยไหมก็ไม่หรอกค่ะก็หมายถึงว่าเรามีอะไรเราก็ผ่าผ่าไปนะคะแล้วก็เสนอให้กับสวนใหญ่ไปค่ะให้กับพ่อค้าแม่ค้าไปว่าเรามีต้นนี้ต้นนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาไปไปไลฟ์ขายบ้างส่งบ้างนะคะ ชมนอกตู้กันบ้างอันเนี้ยเศรษฐีสุพรรณล้วนๆเลยนะคะเป็นครึ่งตู้เลยนะเศรษฐีสุพรรณเดี๋ยวส่องนิดนึงก็ได้เนี่ยค่ะ เศรษฐีสุพรรณอัพกระถางไว้ค่ะรอลูกค้า นี่ พรรณภาแบ่งนะก็คือกระถางเนี่ยกระถางหกนิ้วนะคะพรรณภาปลูกกระถางหกนิ้วก็จะแบ่งอยู่ประมาณแปดสิบบาทค่ะ นี่ สองต้นร้อยห้าสิบถ้าตัวไหนกัดสีเยอะๆแล้วพรรณภายังไม่ได้ไปแบ่งนะคะก็เดี๋ยวหาโอกาส เดี๋ยวเอาไปจัดโปรให้ค่ะ แต่ตอนนี้เร่งทำไม้อยู่ หลายท่านบอกเอ๊ะพรรณภาหายไปนานเลิกทำหรือเปล่าไม่นะคะบอนสีคึกคักมากตอนนี้นะคะบอนสีตลาดบอนสีคึกคักนะคะโดยที่เขาน่ะส่งออกกันนะคะอย่างของพรรณภาเนี่ยไม่ได้ส่งออกโดยตรงนะคะเราก็ support support ลูกค้าไปค่ะอ่ะ อุ้ยตัวนี้ก็สวยค่ะนี่ บางทีไม้ก็น่าซ้ำๆกันอ่า สีบุรีรัมย์นะคะใครชอบไม้โบราณไม้เก่า ลายเหมือนลายพระสิ้นนี่เลยค่ะ อ่า สีบุรีรัมย์นะคะพรรณภามีจำนวนนะ อันนี้คือมีจำนวนค่ะ พระโมคคารานะ อ่ะพรรณภาก็มีจำนวนค่ะ อันนี้เป็นหลวงปู่แหวนนะคะ น่าจะต้นแม่น่าจะหายแล้วแหละเนี่ย เดี๋ยวเก็บทำแม่พันธุ์ต่อหลวงปู่แหวน อ่า เทระปตีค่ะ สวยๆแบบนี้พรรณภาก็มีอยู่นะ ทำไม้เดิมๆค่ะ ทำไม้เดิมๆ ก่อนจะเป็นกระถางหกได้นะคะ พรรณภาก็ทำกระถางสี่นิ้วไว้เหมือนกัน กระถางสี่นิ้วนี้ก็มีประมาณสักยี่สิบตู้ได้ค่ะ ก็จะไล่ตั้งแต่ฟอร์มแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ พอฟอร์ม พอฟอร์มกระถางสี่ได้ประมาณเนี้ย พรรณภาก็จะคัดหน้านะคะ แล้วก็ไปขึ้นกระถางหก ไว้รอลูกค้า หรือว่าลูกค้าบางท่านเนาะ อาจจะ ชอบกระถางสี่คือเขาจะ เก็บแล้วก็ไปเลี้ยงเอง ก็ราคาเบาๆค่ะ พรรณภาก็ส่งหน้าสวนอยู่กระถางละยี่สิบบาท อ่า กระถางหนึ่งยี่สิบบาทนะคะ เขาก็ไปฟอร์มเอาพ่อค้าแม่ค้านะคะ มาทำ อ่าอะไรนะข้างๆให้นะคะ เพราะว่าแดดส่องบอนต้นแม่พันธุ์นะคะ ตายหมดเลย ก็เลยมาทำตัวนี้สแลนมันจะมืดนิดนึงมันเป็นแปดสิบนะคะ เป็นสแลนแปดสิบแหละพรรณภาก็เลยเอามาทำ มาชมต่อค่ะ อันนี้ที่ปลูกไว้ อันนี้ได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ หนึ่งเดือนก็จะโตประมาณเนี้ย ก็จะมีค้าๆกันไป มีเก่าบ้างใหม่บ้าง แม่ฟ้าหลวงนะคะ ก็มีตอนนี้ก็มีออเดอร์อยู่ แม่ฟ้าหลวง ซันเซ็ต ดารานพรัตน์เนี่ยค่ะ ฟอร์มขนาดนี้พรรณภาแบ่งยี่สิบบาทนะคะ เนี่ย สมมุติมาหน้าสวนนะ อ่ะ นี่ ฟอร์มแบบนี้พรรณภาทำส่งอยู่ยี่สิบบาทค่ะ ก็มารับหน้าสวนได้เลย ก็ <laughs> ยากขึ้นอยู่เหมือนกันนะคะ ดารานพรัตน์นะคะ อ่ะ นี่ ซันเซ็ตค่ะ ซันเซ็ตนี่ต้องดูราคาเขาด้วย ซันเซ็ต เอ่อ ซันเซ็ต อันนี้กิตติมาศพรรณภาก็ทำเหมือนเดิมอะค่ะ ไม้เดิมๆแหละ แต่ว่าเราก็ทำวนไปนะคะ ทำวนไป รักเอ่ย ก็ยังมีหลงเหลืออยู่ที่ดัง ปีฉลูใครยังไม่มีค่ะ ปีฉลูหลวงต้นนี้สวยมาก แม่แม่ฟ้าหลวงพรรณภามีสิบแม่นะคะ ผ่าทีเดียวเลยสิบแม่ ทีนี้มันก็จะมีโทนที่แบบแดงฉ่ำอ่ะ แล้วก็จะเป็นโทนที่ออกชมพูแบบนี้ แล้วก็พาสเทล พาสเทลก็จะประมาณนี้นะคะ จะออกขาวๆ เขาไม่ได้เผือกนะคะ จะเป็นแบบพาสเทลเลย อ่ะ นี่ อ่า ใครอยากได้ อ่า อะไรนะ ธิดาพญาแลค่ะ อ่ะ ธิดาพญาแล อุ้ย น้ำแห้งนะ ถาดเนี้ย เย็นแล้วนะคะ มาเพื่อทักทายนะคะ เดี๋ยวจะ เอ่อ เอฟ ซี หลายๆท่านบอกว่าพรรณภาหายไม่ทำแล้วไม่ใช่นะคะ ยังทำอยู่ เนี่ยวันนี้มาก็มาปลูกไม้เล็กประมาณนี้นะคะ เนี่ยไม้เล็กใบเดียวแบบนี้นะ ที่พรรณภาลงปลูกค่ะ ก็เนี่ยได้วันนี้ก็ได้ไปสองตู้ค่ะวันนี้ เห็นสวนเล็กๆแบบนี้นะคะ ไซส์กระถางสี่นิ้วเนี่ยก็ทำรองรับแม่ค้านะไม่ได้น้อยนะคะ ถ้ากระถางสี่นิ้วเนี่ยที่สวนพรรณภาเนี่ยก็จะมี สามพัน สามพัน ต้นนะคะ สามพัน กระถางเนี่ย สามพัน อัพเลย เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ว้าว ทำไมพรพุทธพรรณภาสวยจังนี่ เริ่มโตแบบนี้นะคะ ถ้าไม้โตๆเนี่ย ฟอร์มเนี้ยก็ไปได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากเข้ามาแบบเอ้ย เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็สนใจก็มาสอบถามได้นะคะ หรือว่าแอดไลน์มาสอบถามได้เลย พรรณภาจะส่งรูปให้ดู นี่สวยๆแบบนี้ละค่ะ แต่จริงๆแล้วก็ทำไม่ทันนะ ลูกติดติดออเดอร์อยู่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตสวนข้างๆบ้างนะคะ สวนก็จะประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็เขียวเขียวเขียวนิดนึงก็จะมีเนี่ยค่ะ อ่า ให้ชมไม้เริ่มโตบ้างแล้วนะคะ ก็จะมีต้นไม้ที่แบบเขียวๆขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนบรรยากาศก็จะดีแบบนี้ แต่ว่ายุงก็จะเยอะนิดนึงค่ะ อ่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พรรณภามาอัปเดตนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ เดี๋ยวพรรณภาจะพยายามนะคะ พยายามอัปเดตสวนเรื่อยๆ ให้ชมนะคะ ยังคงทำอยู่นะ <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ